สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ไพ่พลังบวก คนที่พบเจอวิดีโอนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณมีความสุขอยู่แล้ว หรือคุณมีความทุกข์ใจอะไรก็ตามนะ หากคุณหลงมาเจอวิดีโอนี้ค่ะ ไพ่เซตนี้เป็นไพ่พลังงานบวกๆที่จะเติมเต็มพลังใจให้กับเรานะคะ เราจะมาเปิดดูกันไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณคนที่มาพบเจอ นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ พลังงานบวกๆดีๆเป็นกำลังใจทำให้มีแรงใจ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ความเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเนี่ย บางทีคนที่เริ่มเข้าใจอะไรที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยมันก็อาจจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเนาะ นะคะ เพราะว่า มันเหมือน มันอยู่กันคนละพลังงานอะ หลายๆคนบางที ถ้าเกิดคุณรู้สึกนะว่าคุณเริ่มเข้าใจอะไรที่มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณมากขึ้นหรือเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้นน่ะ คุณจะรู้สึกว่า คนบางคนเขาจะค่อนข้าง เมินหรืออิกนอเราอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะมองว่าเราโอ้โห แม่พระหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ เกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณก็ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะว่าความเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณน่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่จุดนั้นนะคะ เนี่ยไพ่บอกแล้วว่า ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังทำให้คุณนะไปอยู่สุด แบบ ไปอยู่จุดนั้นนะคะกำลังทำให้คุณไปอยู่จุดนั้น หรือมันมีสัญลักษณ์บางอย่างที่คอยช่วยเตือนคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอเค ไม่ต้องไปกังวลหรือว่าฟังเสียงใครนะคะ แรงบันดาลใจ เนี่ย ถ้าคุณมีแรงบันดาลใจหรือคุณมีเป้าหมายอะไรสักอย่างนะ คุณอย่าไปสนใจ คำพูดใครหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นปัจจัยที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนหรือว่า ทำให้คุณ ไม่กล้าไปต่อหรือไปต่อไม่ได้เลยก็ตามไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อแล้วก็ พยายาม สร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้แรงบันดาลใจที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะมันเข้มแข็งมากขึ้น เชื่อว่าในบางคนนะคะคุณอาจจะเคยมีแรงบันดาลใจบางอย่าง แล้วมันหมดไปอ่ะ มันหมดไปอาจจะด้วยหลายๆปัจจัยเนาะอันนี้ก็มันเป็นความจริงที่เราพบเจอค่ะว่า อาจจะด้วยคำพูดของคนอื่น หรืออาจจะด้วยปัจจัยภาระหน้าที่อะไรบางอย่าง ที่มันเหมือนกับว่าทำให้แรงบันดาลใจเรามันหายไปอะค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าอยากให้คุณน่ะ สร้างแรงบันดาลใจที่คุณเคยมีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือการงานก็ตาม คุณต้องเชื่อนะคะแล้วก็มีกำลังแรงใจให้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนาะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็ โอเค บางทีการ หมกมุ่นอยู่ในห้องใช้เวลาอยู่ในห้องอยู่ในบ้านมากจนเกินไป มันก็โอเคแหละ มันก็สงบดีใช่ไหมคะ แต่ไพ่แนะนำอยากให้คุณออกไปนอกบ้านบ้าง ไปสูดอากาศ นะคะ หรือว่า ไปใช้เวลา ในการถ่ายทอดแนวคิดความคิดสร้างสรรค์ หรือปลดปล่อยความเครียดบางอย่างในตัวคุณบ้างนะคะ หรือ ไม่จำเป็นต้องออกไปแบบข้างนอกเลยซะทีเดียวบริเวณบ้านก็ได้ ถ้ามีสวนหรือมีธรรมชาติที่คุณสามารถใช้เวลาปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลาดูปลาอะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วกัน นะ คุณอาจจะต้อง ลองไปหาสิ่งเหล่านั้นเยียวยาเราบ้าง ผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองทบทวนตัวเองดูนะว่าเราอะ ขาดอะไรไปบ้าง หรือว่า เรา ทำอะไรเกินไปอะค่ะ ทำบางอย่างขาดไปบางอย่าง มันเกินไป คือมันไม่สมดุล คุณลองทบทวนตัวเอง ว่าคุณใช้ชีวิตสมดุลดีหรือเปล่า นะคะ บางทีบางอย่างมันมากเกินก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีอีก เราควรต้องพยายามปรับสมดุลการนอน การกิน ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรมากไปไหม น้อยไปหรือเปล่า นะคะ ขอใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ บางทีคนเราอะค่ะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือในบางคนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเป็นที่พึ่งทางใจ ในบางคนน่ะ คือเราอาจจะต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ มันก็แล้วแต่นะคะ แต่ เราก็จะมีสติอยู่เสมอด้วย ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้สำหรับไพ่ใบสุดท้ายแหละ ก็เหมือนเป็นกำลังใจเนาะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่บางทีเรามองไม่เห็น อันนี้ก็มีวิจารณญาณนะคะ แล้วแต่คนนะ ก็เขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ อยู่เคียงข้างคุณเสมอในทุกยามที่คุณต้องการ นะ บางคนน่ะ บางทีเรา เราหาสิ่งที่จับต้องได้มาบรรเทาใจที่มันบอบช้ำไม่ได้ แต่เรามีสิ่งที่เรามองไม่เห็น เชื่อว่าหลายๆคนถ้าเกิดคุณเคยเจ็บปวดผ่านเรื่องราวที่มันบางทีมันอะไรก็ช่วยไม่ได้อะค่ะเนาะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจดีค่ะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละ หรือบางอย่างที่อาจจะเป็นพลังงานที่เราไม่สามารถจับต้องได้อะ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจได้ดีมากๆเลย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะสำหรับไพ่ใบสุดท้ายอยากให้คุณรู้สึกสบายค่ะ สบายสบาย ทำใจให้โล่ง ใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือคร่ำเคร่งนะคะมากจนเกินไป อยากให้อยู่ในจุดที่มันเบาสบายมีความสุขนะคะ แล้วก็เหมือนอีกแง่หนึ่งก็คือไพ่ต้องการจะสื่อว่าคือคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว หรือไม่ได้เป็นคนที่โดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวเหงาต้องเหงาใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะโดยเฉพาะนะคะ การเยียวยาหัวใจเห็นไหมคะเนี่ย heart to heal หัวใจเนาะคนเรามันสำคัญมาก เพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เหมือนเป็นกำลังใจนะคะ จากไพ่ใบนี้เนาะว่าหัวใจที่มันบอบช้ำของคุณนะคะ เขาคอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ฮีลใจหรือว่ารักษาใจที่บอบช้ำของคุณนะ ประมาณนี้นะคะ